สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อัศวินถือถ้วยนะคะ มีพลังงานสี่ไม้เท้า อัศวินถือดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ มนขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ Six of Wands มนว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟที่คุณมี passion น่ะในการที่จะใช้ชีวิตเนาะ ในการที่จะปรับแต่งปรับเรียงชีวิตไปในแง่มุมไหนนะคะ มันมีลักษณะของพลังงานที่เป็นพลังงานความสุขแบบที่เป็น happiness ของตัวเองจริงๆ มนคิดว่าหลายหลายหลายคนน่ะก็คือมองความรักความสัมพันธ์ด้วยการที่มันอยู่บนพื้นฐานการที่เราได้รักตัวเองก่อน ให้เราได้เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองได้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยไปแบบว่า ไปเปิดใจในการมีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ อีกหนึ่งเหรียญที่จะเข้ามาเติมมาเต็มนะคะ ฉะนั้นเป็นชาวธาตุไฟที่รักตัวเองดูแลตัวเองได้ดีเนาะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความ friendly มีความขี้เล่นนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็หลายคนก็อาจจะให้ความสนใจเนาะในตัวคุณนะคะ มันมีลักษณะของพลังงานที่แบบว่า อันนี้คือโอกาสทางความรัก อันนี้คือโอกาสทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เป็นพลังงานของคนที่เขาอยากจะ support ประมาณนี้ มนว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ออกเดทหรือว่าได้ทำความรู้จักกับใครบางคนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เออ มีเกณฑ์นะ ที่แบบว่าคุณจะได้ใช้ช่วงเวลาที่มันเป็น moment เนาะ romantic time sweet time หรือว่าได้เรียนรู้ได้แบบไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะคะ ประมาณนั้นลักษณะพลังงานมันดูมี ความมั่นคงมั่นใจที่ก่อเกิดขึ้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานของ passion ที่มันจะก่อเกิดขึ้น เป็นพลังงานของการไปต่อหรือ step ของการที่จะต่อยอดไปในทิศทางในพลังงานใดๆเนาะ รู้สึกว่ามันมี moment ที่จะก่อเกิดขึ้น คุณมองความรักความสัมพันธ์อะคือเหมือนว่าเป็นชาวธาตุไฟที่มองไปในระยะยาว ไม่ใช่แค่แบบวันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ มันเหมือนกับเรามองการไกลมากขึ้นเนาะ เราอยากเจอความสัมพันธ์ที่ให้ความมั่นคงมั่นใจให้กับตัวเราได้ แล้วเราก็อยากที่จะไปต่อในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่จะมีการลงหลักปักฐานอะไรใด ๆ นะคะ ฉะนั้นมนว่า step ของความสัมพันธ์ที่คุณมองนะวันนี้มันปรับเปลี่ยนไปแล้ว มันอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เนาะรู้สึกว่าพลังงานคุณก็พร้อมลุยอยู่ค่ะ เป็น energy ของคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ลุยไม่ได้ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรค ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรืออะไรใด ๆ นะคะ มนว่ามันจะมีพลังงานการ support มีพลังงานการไปต่อด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจก่อเกิดขึ้น Six of Wands เนี่ยเนาะ เป็นในรูปแบบของคนที่แบบเขาจะใส่ passion ใส่ความพยายามมาก ๆ ซึ่งตัวคุณก็เป็นคนสู้ไม่ถอยนะ อะไรที่เป็นเป้าหมายนะ หรืออะไรที่เรามองเป็นเป้าหมายในชีวิตแล้ว เราใส่ความพยายามเข้าไปอย่างเต็มที่แน่นอน ช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะที่เราจะได้เจอนะคะ มนว่าคุณจะพยายามกับสิ่งที่คุณ plan แล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจอย่างเต็มที่มากๆ support พลังงานความรู้สึก เป้าหมายปลายทางอะไรต่างๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มนคิดว่ามันคือการที่ได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จที่มันจะก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรพลังงานที่เราจะได้เจอนะคะสำหรับตัวตนของคุณนะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะก็คิดว่าแนวโน้มมันน่าจะไปใน way ที่คุณก็รักตัวเองมาก ๆ เหมือนกัน เวลาที่เราเริ่มต้นจากการรักตัวเองแล้วมนมองว่ายังไงปลายทางมันก็ happy ค่ะ ยังไงเราก็ไม่คิดที่จะทำร้ายตัวเอง หรือนำพาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic แน่นอน ประมาณนี้เลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการ take action หรือ step อะไรใดๆเนาะมันจะแบบเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย การ take action ถึงชาวธาตุไฟจ้าเก้าถ้วยนะคะ มี King of Wands The Star สี่เหรียญ Six of Pentacles น่าจะได้มีการ sharing อะไรบางอย่างเนาะแล้วก็มันรู้สึกว่าพลังงานความสุขพลังงาน happiness อะมา คนคนนี้เขาก็น่าจะเข้ามาด้วย passion มาด้วยพลังงานความสุข ในการที่แบบ อยากจะต่อเนื่องไปคือคิดมาดีแล้วแล้วกันไพ่ขึ้นสี่เหรียญ มนว่าเขาคิดมาถี่ถ้วนแล้วคิดมาดีแล้วในการที่จะแบบเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่ามีพลังงานความรู้สึกต่อตัวตนของคุณนะคะในช่วงเวลานี้เนาะภาพรวมพลังงานมีโอกาสในการเริ่มต้น มีความรู้สึกว่ามัน shining กับตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ ให้ความ shine ให้ความรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีอะไรหลายอย่างที่ตอบโจทย์ พลังงานตัวตนหลาย ๆ อย่างเนาะมันรู้สึกว่ามันจะมีการ sharing มุมมองแนวทางอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกัน ให้พลังงานที่เป็นพลังงานความสุข ให้พลังงานที่เป็นพลังงาน happiness ให้มันก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็เป็นไปใน way ที่จะได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดทัศนคติอะไรต่างๆ แล้วมันมองว่าต่างคนก็ต่างมองหาความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์ด้วยเนาะ The Star ขึ้นมานะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราได้เห็นถึงปลายทางในเรื่องของ inspiration เนาะเห็นถึงแนวทางในเรื่องของแรงบันดาลใจกับสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้น แล้วก็มีพลังงานในแง่มุมของพลังงาน passion ความรู้สึกต่างๆนะคะ ที่มันจะต่อเนื่องต่อยอดไปเนาะเรารู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาคือแบบจริงจังอะแต่อาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่ได้แสดงออกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ขนาดนั้นเนาะแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะเน้นในเรื่องของการกระทำหรือทำให้คุณเห็นถึง inspiration บางอย่างที่มันจะเป็น step ของการ <coughs> ที่จะต่อยอดไปได้นะคะแต่มนว่าเข้ามาด้วย passion นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันว่าคำแนะนำจากไพ่หรือแนวโน้มไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ มีไพ่ Hangman Temperance ห้าเหรียญ Seven of Swords นะคะ Seven of Wands Hierophant มันมี step ที่เราจะได้หยุดนิ่งเพื่อใช้ความคิดในการไตร่ตรองรายละเอียดความถี่ถ้วน เออ เราความต้องการในชีวิตของเราคืออะไร moment ที่เราต้องการตอบโจทย์เราจริงๆไหม happy ไหมนะคะ แล้วก็ไพ่ออกมาบอกเหมือนเราอย่าเพิ่งแบบไปเทใจให้ใครแบบ100%นะคะ จะต้องดูลักษณะดูความจริงใจดูความทุ่มเทอะเออ แล้วก็อย่าไปอยู่ในโซนพลังงานของความขาดแคลนหรือรู้สึกว่า เราต้องการที่จะได้ได้รับได้รับได้รับอย่างเดียวเท่านั้น เออ ให้อยู่ในโซนพลังงานที่มันเต็มไปด้วยพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ หรือว่า มนว่าแนวทางต่อจากนี้เราจะต้องปรับตัวแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น คุณสามารถปรับเปลี่ยนหรือนำพาความสัมพันธ์ใดๆไปในทิศทางที่ดีได้ แต่คุณต้องเลือกความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการจริงๆ มี passion กับมันจริงๆนะคะไพ่ออกมาบอกว่าอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางเนาะ อยู่ใน way ของสถานการณ์ที่ตอบโจทย์ตัวเอง มนว่ามันเป็นเหมือนกับแง่มุมที่เราจะได้ตระหนักคิดกับอะไรต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ดูการพัฒนาหรือการเป็นไปในความสัมพันธ์มันจะไม่ได้แบบรีบร้อนหรือมีความรีบเร่งอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณเนาะก็ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆพอนะจ๊ะ เรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ